และวันนี้นะครับคุณครูเบสและคุณครูแต้วก็มีบทเพลงมาให้นักเรียนได้ฟังกันหนึ่งบทเพลงนะครับบทเพลงนั้นชื่อว่าเป็นอะไรดีนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ฟังจบไปแล้วคุณครูอยากจะให้นักเรียน
อะไรดี
ตอบคุณครูว่าเพลงเป็นอะไรดีนั้นมีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดและมีชนิดใดบ้างนะครับนักเรียนปลายทางพร้อมที่จะฟังไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วให้นั่งหลังตรงครับ
อยากเป็นกบหาให้ร้องอบอบ ในกอยา อยากเป็นปลาพ่นน้ำดำผุดเออวาย อยากเป็นเป็ดหาให้ว่ายน้ำตามสบายอยากเป็นกระต่ายโลดเต้น เล่นแสง จันทร์ อยากเป็นนกหาให้น้อยน้อยเหินลอยฟ้า อยากเป็นม้าโลดไล่ ในไพร สัน อยากเป็นไก่หา ให้ขันจา ท้าตะวันอยากเป็นเด็กคนขยัน ดีกว่า เงย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับบทเพลงที่รับฟังไปนะครับนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมครับว่าในบทเพลงนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดครับ และมีชนิดใดบ้าง นะครับโอ้เสียงตอบเสียงดังเลยครับครูแต้ว แต่คำตอบใครจะถูกเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันครับ พร้อมไหมครับครูแต้ว
พร้อมค่ะ
ไปเลยนะครับ
ครูแต้วคิดว่านะคะเพลงนี้มีทั้งหมด7ชนิดใช่ไหมคะครูเบส
ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้วชนิดที่1เนี่ยก็คืออะไรคะเด็กๆคือ
อยู่หน้าจอ
กบใช่ไหมคะ
เลย ใช่แล้วครับ
คือชนิดแรกก็คือกบใช่ไหมคะอ่ะแล้วชนิดต่อไปล่ะคะครูเบส
ไปดูนะครับ
คืออะไรคะ เด็กๆว่ามันคืออะไรคะ อ๋อ ปลาหรือเปล่าคะ
มีปลาด้วยนะครับมีกบมีปลาต่อไปไปดูชนิดที่3นะครับอะไรเอ่ย
ชนิดที่3คือเป็ดค่ะ
เป็ดนั่นเอง นะครับ3ชนิดและชนิดที่4ครับ กระต่าย กระต่ายนะครับและชนิดที่
ชนิดที่5 คือ
5 คือ
นกค่ะ ชนิดต่อไปคือ ม้าค่ะเด็กๆและชนิดสุดท้ายก็คือไก่ค่ะ เด็กๆไปทางตอบถูกไหมเอ่ย
เรามีทั้งหมด7ชนิดนะครับ และวันนี้นะครับคุณครูก็มีภาพนะครับมาให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าลักษณะท่าทางของสัตว์ทั้ง7ชนิดนี้ทำอย่างไร นะครับนักเรียนพร้อมไหมครับ น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับเราไปดูกันเลยนะครับครูแต้ว ไปเลยนะครับ อันนี้คือท่าที่1นะครับนักเรียนคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดครับ เสียงตอบดังมากเลยครับครูแต้วนักเรียนจะต้องยกมือและตอบคำถามท่านี้ก็คือเป็นท่าของ
กบค่ะเด็กๆ
กบนั่นเอง นะครับลักษณะก็จะเป็นการนั่ง ยองๆแบบนี้นะครับต่อไปเราไปดูภาพที่2นะครับ ท่าที่2ของเรานะครับ ท่านี้เรียกว่า
ท่าปลาค่ะ
ท่าปลานะครับท่านี้เรียกว่าท่าปลานะครับนักเรียนต่อไปท่าที่3ครับ อะไรเอ่ย ขาชิดทีเดียวเลยนะครับ ลักษณะคล้ายอะไรนะที่เราได้เฉลยไป
ท่าเป็ดหรือเปล่าคะครูเบฟ
ใช่แล้วครับนี่คือลักษณะท่าทางที่เรียนแบบกิริยาของเป็ดนั่นเองนะครับและท่าที่4อะไรครับนักเรียน
ค่ะกระต่ายหรือเปล่าคะครูเบฟ
ท่ากระต่ายนั่นเองนะครับให้นักเรียนสังเกตที่มือของภาพด้านบนนะครับจะชู2นิ้วนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับ
นี้ค่ะ
เปรียบเสมือนอะไรครับครูแต้ว
เหมือนอะไรคะเด็กๆอะไรที่มันดุกดิกอยู่ข้างบน เหมือนหูของกระต่ายนั่นเอ
ใช่แล้วครับเปรียบเสมือนหูของกระต่ายนะครับต่อไปนะครับภาพที่5แล้วนะครับ
ง
ภาพที่5นะครับภาพนี้ เหมือนอะไรครับ
เหมือน
นักเรียนปลายทางลองทายกันดูนะครับ
เหมือนท่าแรกที่เราทำกันไหมคะ
ใช่แล้วครับนั่นก็คือท่า นกนั่นเอง
นกนั่นเอง
นะครับ ต่อไปครับภาพที่6เลย อันนี้คุณครูจำได้ว่าคุณครูก็เคยถามไปแล้วนะครับ นักเรียนคิดว่าท่านี้คือท่าอะไรครับ สามารถตอบกับคุณครูปลายทางได้เช่นกันนะครับ ท่านี้เราจะเรียกว่าท่า ม้านั่นเองนะครับเราจะเลียนแบบกริยาของม้าโดยที่มือด้านบนกำหลวมๆนะครับเปรียบเสมือน
อื ม
ขาม้าด้านหน้า
อืม
นะครับต่อไปภาพสุดท้ายของเรา นะครับ ท่าอะไรครับ นักเรียนปลายทางตอบได้ไหม
อะไรเอ่ย
ท่านี้คือท่า
ไก่ค่ะ
ไก่นั่นเองนะครับให้นักเรียนสังเกตที่ มือของคุณครูนะครับกางออกสองข้างก็เปรียบเสมือนกับปีกไก่นั่นเอง นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูภาพนิ่งไปแล้วเดี๋ยววันนี้ครูเบสกับคุณครูแต้วก็จะมาสาธิตวิธีการปฏิบัติให้นักเรียนได้ดูในแต่ละท่ากันเลยนะครับว่าสัตว์ทั้ง7ชนิดนี้ปฏิบัติอย่างไรทำท่าอย่างไรนักเรียนพร้อมไหมครับ ถ้านักเรียนพร้อมคุณครูอยากจะให้นักเรียนนะครับหาพื้นที่ว่างเนาะในการที่เราจะปฏิบัติหรือทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าห้องหลังห้องหรือจะเป็นข้างโต๊ะของนักเรียนก็ได้นะครับสามารถเก็บเก้าอี้สอดไว้ใต้โต๊ะเรียนได้เช่นเดียวกันเพื่อที่หาพื้นที่ทำกิจกรรม นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ให้เด็กนักเรียนเคลียร์พื้นที่กันนะครับครูแต้ว
ค่ะ
พร้อมไหมครับนักเรียนเรียบร้อยไหมครับ เด็กๆน่าจะพร้อมกันแล้วครับครูแต้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไป ฝึกปฏิบัติกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยครับ เอาละครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้คุณครูสองคนจะมาสาธิตภาษาท่านาฏศิลป์ที่เลียนแบบอาการกริยาของสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันท่าที่หนึ่งเลยนะครับประเภทนั้นก็คือกบใช่ไหมครับครูแต้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูแต้วนะคะจะให้ครูเบสลองสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ
ได้เลยครับท่ากบนะครับ
โดยที่นักเรียนนะคะ นั่งยองๆลงไปเลยค่ะแล้ว ก้นนะคะ ห้ามติดพื้นเด็ดขาดเลยแล้วก็นำมือนะคะมาไว้ด้านหน้านะคะ ทีนี้กบท่าทางของกบของเรามีการเดินหรือกระโดดคะเด็กๆกระโดดใช่ไหมคะ ทีนี้ครูเบสนะคะก็จะมี ท่าทางของกบใช่ไหมคะ
การกระโดดให้ดูนะครับ
การกระโดดของกบนะคะเริ่มเลยค่ะ เหมือนกบไหมคะเด็กๆเดี๋ยว
แบบนี้ครับ โอเค
เรามาลองให้เด็กๆได้ฝึกปฏิบัติกันโดยที่ครูเบสจะนับจังหวะให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับเริ่มท่าแรกนะครับท่ากบนะครับ ตามครูนะครับ พร้อมนะครับ1 2และ3 1 2 3 4 5 6 7 8
6 7 8ทำได้ไหมคะเด็กๆคุณครู
เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับครูแต้ว
คุณครูขออีกหนึ่งรอบนะคะ
อีกหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนปฏิบัติตามได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ เริ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8
2 3 4 5 6 7 8เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยแต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มในท่าที่2กันเลยนะครับก็คือท่าปลานั่นเอง
ท่าปลาค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณครูให้ครูแต้วสาธิตท่าทางนะครับ
ค่ะ ตัวอย่างของคุณแต้วนะคะคุณครูแต้วจะทำแบบนี้ค่ะ
ท่าปลาใช่ไหมครับเด็กๆปลายทางสังเกตนะครับว่ามือนิ้วทั้ง5จะต้องเรียงชิดติดกันนะครับมือข้างใดข้างหนึ่งจะต้องสูงที่อยู่ด้านหน้าส่วนมือที่อยู่ด้านหลังก็จะต้องเป็นระดับที่ต่ำกว่านะครับสายข้อมือเล็กน้อย เปรียบเสมือนปลากำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติด้วยกันนะครับโดยการนับจังหวะ คุณแต้วพร้อมนะครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ไปเลยครับ
1 2 3 4เปลี่ยนมือ5 6 7 8ค่ะ ขออีกรอบได้ไหมคะครูเบส
สวยงามมากๆเลยครับ อีกหนึ่งรอบครับ
ยกมือขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆพร้อมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
และนี่ก็คือท่าที่2ของเรานะครับทำได้กันไหมครับนักเรียน สนุกสนานกันใหญ่เลยครับต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าทางที่3นั่นก็คือท่าเป็ดครับ
ค่ะ
คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเลยที่ชอบทำท่านี้นะฮะท่าเป็ดสังเกตครูนะครับ
ใช่ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำเข่าของนักเรียนนะคะชิดกันแล้วกางเท้าออกค่ะแล้วย่อตัวลงส่วนมือนำข้อมือนะคะไว้ที่เอวแบบนี้ค่ะแล้วย่อตัวลงนะคะ แล้วเดินเดินไหมคะครูเวสเราต้องเดินไหม
เดินครับเป็ดจะต้องเดิน
เป็ดจะต้องเดินใช่ไหมคะอ้าวพร้อมกันนะคะเด็กๆมีสายก้นด้วยนะ
นะครับ
ปฏิบัติกันได้ทุกคนเลย ถ้าอย่างนั้นนะคะ
เริ่มนับจังหวะ
ขอเป็นสเต็ปนะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะนับจังหวะ8ครั้งเท่าเดิมเริ่มนะครับ
1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8
5 6 7 8 ทำได้ไหมคะเด็กๆ คุณครูขออีก1 รอบนะคะ
1 ครั้งนะครับพร้อมนะครับ1 2 3อ้าว1 2 3 4 5 6 7 8เรียบร้อยครับครูแต้ว
3 สังเกตครูเบสดีๆนะคะเด็กๆ เด็กๆคงจะทำได้ทุกคนนะคะ เราไปท่าต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วครับ ท่าต่อไปกันเลยก็คือท่ากระต่าย
ท่ากระต่าย
ใช่แล้วครับครูแต้ว
ครูต้าจะสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนปลายทางเนี่ยทำตามคุณครูด้วยนะคะ โดยการที่ให้นักเรียนนะคะ ยกมือขึ้นมา
นักเรียนสังเกตนะครับมือทั้งสองนะครับ ชู2นิ้วคือนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับเอาไว้อยู่บนศีรษะของเราเปรียบเสมือนหูกระต่ายนั่นเองกระต่ายก็จะต้องกระโดดถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ 1 2 3
น่ารักมากๆเลยครับครูแต้ว
เราลองทำเป็นสเต็ปดีไหมคะ
ดีเลยครับนับจังหวะนะครับนักเรียน
1 2 3 ยกมือขึ้นมา 1 2 3 4 ยกด้วย
2
5 6 7 8
สวยงามมากๆเลยครับเด็กๆนักเรียนปลายทางทำตามทันหรือเปล่านะครับน่าจะทันกันนะครับต่อไปเราจะสาธิตรอบที่2นะครับ
คุณครูขออีกหนึ่งรอบนะคะให้นักเรียนยกมือขึ้นมาเตรียมตัวเป็นกระต่ายนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8
เก่งมากๆเลยครับสำหรับท่าของกระต่ายนั่นเอง ต่อไปท่าต่อไปของเราครับครูแต้ว
เป็นท่านกค่ะ
นกนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนนักเรียนสังเกตก่อนนะครับแล้วค่อยปฏิบัติตามเริ่มนะครับ
ให้นักเรียนนะคะกางมือออกไปนะคะแล้วก็ฝ่ามือของนักเรียนนะคะกดปลายนิ้วลงแล้วอย่าลืมเก็บทั้ง5นิ้วให้เรียงชิดติดกันนะคะขาให้กระดกขึ้นมาแล้วเอียงศีรษะดังไปทางเดียวกับขาของนักเรียนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะครูเบสเราให้เด็กๆนับจังหวะ1 ถึง 8ค่ะ
ดีเลยครับพร้อมนะครับ เริ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8
3 4 5 6 7 8 นักเรียนทำได้ไหมคะ ปฏิบัติไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณครูขออีกหนึ่งรอบนะคะ
พร้อมนะครับ ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เยี่ยมเลยครับ สำหรับท่านี้ ท่าต่อไปของเรานะครับ ก็จะเป็นท่า ม้า
ม้าค่ะ
นะครับ โดยที่เดี๋ยวคุณครูแต้วสาธิตนะครับครูเบสจะอธิบาย
ค่ะ คุณครูแต้วเริ่มเลยนะคะ
ท่าม้า ให้นักเรียนสังเกตที่มือคุณครูนะครับ เราจะให้นักเรียนกำมือหลวมๆนะครับ ให้เปรียบเสมือนกับขาม้าด้านหน้านะครับอาจจะมีมือข้างใดข้างหนึ่งสูงนะครับ อีกมือหนึ่งก็อยู่ระดับต่ำ นะครับ ตามนี้เลย ต่อไปก็จะนับจังหวะนะครับ ในท่าม้า ครูแต้วพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ
ไปเลยครับ
1 2 3 4 เปลี่ยนข้างนะคะ5 6 7 8
สวยมากเลยครับ
ได้ไหมคะเด็กๆ คุณครูขออีก1 รอบนะคะปฏิบัติไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ1
หนึ่งครั้งนะครับ
2 3 1 2 3 4แล้วเปลี่ยนค่ะ5 6 7 8
เยี่ยมมากเลยครับ ต่อไปท่าสุดท้ายของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือท่าไก่
ไก่ค่ะ
นะครับ ท่าไก่นักเรียนสังเกตครูนะครับ
ให้นักเรียนนะคะ ตั้งวงขึ้นมาค่ะ อยู่ในระดับไหล่นะคะ หรือเราจะเรียกว่าวงกลางนะคะ แล้วให้นักเรียนย่อลง ทีนี้ไก่ไม่ได้มีแค่แบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะอันนี้คือปีก ปีกจะต้อง กางได้ด้วย เดี๋ยวให้ครูเบสสาธิตให้ดูนะคะ
ใช่แล้วครับ นะครับ เด็กๆนักเรียนพร้อมนะครับไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 ให้นักเรียนจีบนะคะ แล้วกางออก ตั้งวงค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆค่ะ
นี่คือท่าไก่ขันตอนเช้านั่นเอง
คุณครูขออีกหนึ่งรอบนะคะ
นะครับ
แล้วให้นักเรียนปฏิบัติตามด้วยนะ
ได้เลยครับ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะครูเบส
พร้อมนะครับไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7
จีบ ตั้งวง
8เรียบร้อยนะครับสำหรับภาษาท่านาฏศิลป์ที่เลียนแบบกิริยาอาการของสัตว์ทั้ง 7 ชนิดของเราตอนนี้เข้าสู่ห้องเรียนได้เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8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  1 2 3 4 5 6 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8.
1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6 7 8.